สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง May pai reuuay นะคะ
Don't act, no, it's more I think I'll watch another episode just to leave my thoughts behind. What do you feel right now? Are you texting that girl from next door? Which means are you watching now? I can't handle this no.
เพื่อนอาจจะวุ่นวายอยู่นะคะทุกคนงานใบเนี่ยนะคะทุกคน สวยอ่ะ ค่ะ ทุกคนนี่นะคะ
บอกแล้วจะตักเยอะ
ว้ายอินเตอร์นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะกิน อร่อยค่ะ ยังไม่ได้กินเลย อุ้ยมึงแต่งเหมือนแฝดกันเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนของกินเยอะมาก อุ๊ยแต่งเลิศมากฉันชอบต่างหัว วันนี้มาในลุค
มาในลุคอะไรก็ไม่รู้
smart casual เราไม่เท่ากัน
มา casual
มึงออกงานด้วยกัน ติดปะวะ
ครับ วันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆครับว่าวันนี้ผมเป็นชายแท้หรือว่าผมเป็นเกย์
เกย์ตัวจริง
วันนี้เป็นความลื่นล้มทางเพศครับ ก็คือเสื้อที่ชายแท้แต่ว่าต่างหูจริง
ถูก
ถูกต้อง
ดังหูเกย์เครื่องสำอาง ไหน กูติดแล้ว
อ๋อติดแล้วติดแล้วอีดอก มึงช้ากว่ามึงช้ากว่า
กูได้รูปแต่ก็เคยติดแต่ก็เคยปวดกระดูกเพราะว่ากินเยอะค่ะ
เก้าจิ๋วค่ะกล่าวเปิดงานค่ะ
ครับก็รู้สึกยินดีที่เราได้มีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่พวกเราจะได้พบปะกันนะถือว่าเป็นการเลี้ยงก่อนที่จะจบเนาะ นะครับ ผ่านและจบไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
หกหก
อะไรก่อน
หกหกค่ะพี่
อ๋อ
68ค่ะ
ป้าพวงป้าพวง
ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์พวงทิพย์ค่ะ
ที่พลาด เบอร์อะไร57นะครับ
57ค่ะ57
อาจารย์ปิยรัตน์
อาจารย์ปอค่ะอาจารย์ปอ
เชิญครับเชิญ สองคน
ตุ๊กตา Care Bear นะคะมูลค่ากว่า 5,000 บาทนะคะเพื่อนผู้โชคดี2คนค่ะจะเสียภาษีณที่จ่าย
อะไรวะเนี่ย โชคดีจริง ให้อาจารย์เกตมอบเลย ไปเลือกเอาสีอะไร Care Bear คนละหนึ่งตัว
ชอบมาก
อะไรเนี่ยจะได้จริงเหรอเนี่ย โอเคโอเคครับ
ด้วยความซื่อสัตย์
ทำไมเหรอมันผิดอะไรเหรอ
คือตอนนี้เรากระเป๋า KU นะคะ
ก็ออกมาเลยอย่างนี้
มันผิดอะไรเหรอครับ
กระเป๋าก็น่ารักดี
24
อะไรพี่เหรอ
มีไหม
พี่เหรอ
มีไหม เออ บิงแล้ว เออ บิงแล้วอันนี้บิงแล้วบิงเมื่อกี้ใช่ไหม
บิงล่าเมื่อกี้
รอแล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาเบอร์เก้าเบอร์เก้าใครบิงอีก
ไม่มี
แต่มึงเลือก
ผู้โชคดีผู้โชคดีได้กระเป๋า
เอาบิงแล้วออกมาบิงแล้วออกมา บิงแล้วออกมา ลุกมาลุกมา ลุกมา เอาลุกมาเลยลุกมาเลย ลุกมาเลย กระเป๋ามีเยอะ เลือดสีเขียวทำงานหน่อย เลือกมาเลยครับ
สะใจว่ะ
โอเคเลือกเลย
ค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยแน่ใจจริง ใช่ละ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้กระเป๋า KU
เอานะ
ผมรัก KU สะใจ ผมรัก KU
ขาดอีกคนนึงอ่ะ
ผมเป็น บอกว่าผมเป็น KU ผมเป็นเกย์ KU
ทำไมทำหน้าตาดูแช่มชื่นขนาดนี้ โอเค
เหม็นเขียว เป็นกันค่ะสีเขียวอีดอ ไม่แล้วกูกับไอ้หนมได้ใบเดียวกัน
Mommy's boy and you know it. You're the reader, I'm the poet. Give me nothing while we touching. It's a privilege, I cut you off and check my social. Got your femme in the chat and your boys in the back jumping on the attack. So unbothered, boy, it's an honor to be hated by you. Call me Machiavelli, results may vary when I come through. I guess I'm too busy to give a shit.
ลุกวันนี้นะคะ สวัสดีครับคุณหนู คุณหนู คุณหนู คุณหนู
พูดคุยด้วยความเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆทุกคนถึงแม้ว่าเราจะ คนละภาคกันแต่ว่ารู้สึกว่าปีของเราเป็นปีที่แบบว่าสนิทกันแล้วก็รักกันดีมากไม่มีเรื่องที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าไม่สามารถคุยกันได้เลยก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากแล้วก็ดีใจมากที่แบบว่าเราทั้งสองภาคได้มาอยู่รวมกันแล้วก็สนิทกันแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คือ ผมจะบอกว่า ครอบครัว
การเรียน
ไม่ว่าจะ
งานชีวิตครอบครัว
คิดหวังสิ่งใดไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรในก้าวต่อไปของชีวิตนะคะ
มีแต่ความสุข นะครับ สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ประสบความสำเร็จ ความสุขและสมหวังในทุกๆอย่างนะคะ แล้วมีโอกาสก็กลับมาที่คณะที่ภาคนะคะ และภาคก็ รักหนูก็ขอให้หนูโชคดีในทุกๆก้าวนะสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ
สำเร็จในทุกๆอย่างแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ ยังไงก็เป็นคนตั้งใจอยู่แล้วเนอะทุกอย่างก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ โชคดีนะครับ
แสบตามากอาจารย์
ตั้งใจนะ ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งนี้ ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขมากๆสำเร็จในทุกๆเรื่องนะที่ตั้งใจ
ขอบคุณอาจารย์มาก ต่อกันเถอะ ถ่ายรูปแล้วแปะนิ้วเหมือน มือฉันนิ้วใครอะเล็บใครอะ
หนูโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยหนูก็ยังคงต้องมีความรับผิดชอบอะไรที่มากกว่าเดิมแล้วนะคะ อาจารย์ก็ขอให้เรานั้นเนี่ยนะคะ มีความ มุ่งมั่นนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ แล้วอนาคตข้างหน้านั้นเนี่ยไม่ว่าหนูจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เวลา มีปัญหาอะไรเนี่ยเรามาคุยกันเนาะ อาจารย์ยินดีนะถึงแม้หนูจบไปเนี่ย
ขอให้โชคดีนะคะในทุกๆเรื่องนะขอให้มีความสุขแล้วก็
อาจารย์ก็อยากส่งพลังกายพลังใจในช่วงสุดท้ายนี้นะคะให้จันเจ้าเนี่ย
ขอให้สมหวังในทุกเรื่องนะคะ
ทำการวิจัยนะคะ ผ่านงานวิจัยได้อย่างเงี้ยหนูเรียก
แล้วก็ มีแต่คนรักนะคะแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆอย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้กับอาจารย์นะคะ
โอเค
เอามาก่อนมาก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูเรียนมนุษย์อาหารกับอาจารย์
อะไรนะ
หนูเรียนมนุษย์อาหารกับอาจารย์
จำได้สิว่าเราไปเที่ยวรัฐสภาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ก็ขอให้ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ดีเนาะนะคะในการที่เราจะ เติมพลังกายพลังใจทั้งหมดนะคะให้ผ่านงานวิจัยไปได้อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ขอให้ มีสติมีปัญญานะคะในการที่จะก้าวหน้า นะคะเปิดประตูบานใหม่ของชีวิตเนาะ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ อาจารย์เป็นแบบเป็นเหมือนมาตรฐาน
ดีใช่ไหม
เอาโต๊ะค่ะ
โต๊ะมากวันนี้มาตีมแบบว่า
มาเติมเกย์ค่ะ
มาเติมเกย์ครับมือเก็บไปใช้งานได้นะครับผม
ถ่าย YouTube ช่อง May pai reuuay นะ
ใช่ อย่าลืมติดตามจะติดตามช่องเบจิติชาด้วยครับ แล้วก็ ฝากติดตามด้วยชาลคอนไลออนจีนสอนดีล้อมรูป ดีออนแล้วก็อื่นๆด้วยนะครับนะครับ The best of the best, the best of the JDT in the business.
It's 3 a.m. and you're still online. I'm in my sign of life. My phone's at noise.
เจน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 
Watch another episode just to leave my thoughts behind.
เข้ากล้องได้นะ
What do you feel right now? Are you texting that girl from next door? Which means are you watching now? I can't handle this no more, no more. Please even send the dot. My inbox is empty and my heart is not. Okay.
แล้วค่ะกับปี 4ของเรา
I hope that your heart is not.